ญาณป้ายนั้นบอกแล้วนะครับว่า สามสิบวิ นะครับ ใจย่ำล่มครับใจล่มๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เชียร์ใครนะครับก็กดไลค์นะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาครับจะได้เป็นกำลังใจให้
เอาละครับเงินรางวัลเงินรางวัลการแข่งขันของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
สิบห้าวิครับ
ขอบคุณคุณดรสุปานีคุปตาสาครับให้การสนับสนุนในการแข่งขันของเราด้วยครับเราจะไปชมครับตอนนี้ห้าวินาทียกขึ้นแล้วนะครับพร้อมที่จะออกสตาร์ทนักแข่งทุกคนพร้อมตรงนี้ครับออกมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับโอ้ ในโค้งแรกชัยยันลมพันธ์ครับ มาแล้วนะครับโดยเป็นรถยามาฮ่านะครับเอาโอชิเสียบข้างในเข้าไปก่อนครับ
โอ้ โอ้ เจ้ากั๊กครับปิยนัทเกิดสลีนะครับมังกรลาดยาวนะครับเกาะกลุ่มนำออกมาด้วยเอาละครับใครครับหมายเลขสามหรือเปล่า
เอาชัยยันลมพันธ์ครับขึ้นมาเป็นหัวแถวก่อนครับตอนนี้แย่งชิงขึ้นมาก่อนครับ
ชัยรันลมพันธ์
เอาละครับเราจะเห็นว่าเป็นนักแข่งที่มีอายุมากที่สุดก็จริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นผู้นำซะแล้วนะครับโดยเพราะสนามแบบนี้ด้วยชัยยันลมพันธ์นั้นถนัดนะครับด้วยประสบการณ์โอ้ตามมาด้วยเจ้ากักเปียนัทเกิดสิริครับพรเทพแย้มศรีบัวแล้วก็โอชีพัสกรปริยวงศ์ธรสี่อันดับครับที่เห็นตอนนี้
โอ้โห ชัยยันลมพันธ์นะครับ ซุปเปอร์โค้ชของเราขึ้นมานำตามมาด้วยมังกรลาดยาวเจ้ากักปิยนัทเกิดสิริอันดับสามนั้นโออิชิครับพัศกรปริยาวงศธรนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะฉายาเขา
พยักหน้าหยก
พยักหน้าหยกจากจันทบุรีนะครับ
เอาละครับตอนนี้คุณพ่อน้องกัดมายาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับชัยยันโรมพันธ์นะครับขวัญใจนะชาวจันทบุรีเลยทีเดียวสำหรับชัยยันโรมพันธ์นะครับแล้วก็ลาดบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยครับตามมาด้วยตำแหน่งที่สองนะครับสำหรับปียนัทเกิดสิริครับมังกรลาดยาวและพรเทพแย้มศรีบัวครับมาเป็นตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามครับแสงกฤษดาจำรูนจารีตตำแหน่งที่สี่โออิชิรถฮอนด้าตำแหน่งที่ห้าครับ อภิชัยรุ่งเจริญรถฮอนด้าครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นในส่วนของเก้าสามพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์เป็นตำแหน่งที่เจ็ด เรามาดูนะครับตอนนี้ชัยยันโรมพันธ์นะครับซุปเปอร์โค้ชของเรายังคงเป็นผู้นำแล้วถนัดด้วยนะครับเกิดจากที่นี่จริงๆสำหรับชัยยันโรมพันธ์กับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่จริงๆครับและตามมาด้วยปียนัทเกิดสิริครับเป็นรถยามาฮ่าทั้งคู่เลยนะครับส่วนอันดับที่สามตอนนี้นะฮะบอลเทพแย้มศรีบัวนะครับรถฮอนด้าครับและตามมาด้วยแสงกฤษดาจำรูนจารีตรถฮอนด้าเช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งที่สี่ส่วนตำแหน่งที่ห้าครับอภิชัยรุ่งเจริญจากพีเนสสตีลตำแหน่งที่หกโออิชิตำแหน่งที่เจ็ดพานุพงศ์ตำแหน่งที่แปด สำหรับ สุพัฒนชัยผักเครือครับตามด้วยวัฒนกัลยาแล้วก็กิตประกรณ์รุ่งเรืองครับ โอ้โหเห็นตอนนี้ต้องบอกว่ากองเชียร์ชุดใหญ่ของชัยยันรมพันธ์ซุปเปอร์โค้ชนะครับหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งเป็นรถยามาฮ่านะครับค่อนข้างนำยาวมาเลยทีเดียว แล้วก็ทิ้งมายาวเลยทีเดียวครับแล้วก็ตามด้วยปิยนัทเกิดสิริจากยามาฮ่าสิงห์หังโมดิฟายในตำแหน่งที่สอง ส่วนตำแหน่งที่สามครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับชัยยันลมพันธ์ครับเป็นตำแหน่งที่สองแล้วนะครับปิยนัทเกิดสิริขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่หนึ่งครับตำแหน่งที่สองชัยยันลมพันธ์ครับตำแหน่งที่สามครับเป็นแสงกฤษดา อ่าแสงกฤษดาอภิชัยรุ่งเจริญครับหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนครับ ที่ห้าเป็นของพรเทพแย้มศรีบัวครับเปลี่ยนครับตำแหน่งเปลี่ยน เรามีทานปอนเดอร์จับเวลาให้กับนักแข่งทุกคนครับปิยนัทเกิดสิริเป็นผู้นำยาวมาครับตอนนี้จากยามาฮ่าสิงห์หังโมดิฟาย เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็คุ้นมือสำนักแข่ง มังกรลัดยาวคันนี้ครับสำหรับปิยนัทเกิดสิริครับ ขุนพลคู่ใจของหังโมดิฟายจริงๆนะครับสำหรับปิยนัทเกิดสิริแล้วก็ค่อนข้างยาวมาเลยทีเดียวครับตามมาด้วยชัยยันลมพันธ์ครับหลังจากไปเสียหลักเล็กน้อยนะฮะกับพรเทพแย้มศรีบัวครับ ตามมาเป็นที่สามครับสำหรับแสงกฤษดาจำรูจารีรถฮอนด้านะครับตามมาตำแหน่งที่สามที่สี่อภิชัยรุ่งเจริญครับและตำแหน่งที่ห้าพรเทพแย้มศรีบัวครับ ภาพจับอยู่ที่กฤษดาจำรูจารีตซึ่งอยู่ตำแหน่งที่สามครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สองนั้นเป็นของชัยยันลมพันธ์เกมการแข่งขันแบบนี้ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ สู้กันอย่างสุดๆนะครับ โอ้โห รูปแบบสนามแบบนี้นะทั้งปิยนัทเกิดสิริแล้วก็ในส่วนของชัยยันลมพันธ์นี่ความถนัดครับนำยาวมาครับหมายเลขสี่ ปิยนัทเกิดสิริครับ หมายเลขสี่นำยาวมาครับ ค่อนข้างทิ้งห่างชัยยันลมพันธ์มาไกลพอสมควรแล้วครับตอนนี้ ในตำแหน่งที่หนึ่งครับเอาแล้วครับสำหรับตำแหน่งที่สองครับติดชัยยันเข้ามาแล้วครับสำหรับแสงกฤษดาจำรูจารีต อ่าอยู่ฝั่งของของ ปิยนัทเกิดสิริครับ ติดเข้ามานะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ เอาละครับ เราไปดูนะครับในสนามตอนนี้ต่างแย่งชิงกัน ถ้าผมรายงานเกมการแข่งขันนั้นปิยนัทอยู่ที่หนึ่งครับหมายเลขสี่รถยามาฮ่านะครับเอ้ามีล้มอยู่หน้าโคศกหนึ่งคันครับเป็นเต้ยสุภาชัยฝักเครือครับ อยู่ในตำแหน่งที่หกแล้วล้มลงไปนะครับ ยังลุกมาทันครับตามด้วยโออิชิตำแหน่งที่เจ็ด แล้วก็วัฒนกัลยาตำแหน่งที่แปดครับกิตติกรเรื่องเรืองตำแหน่งที่เก้า เราหันมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ปิยนัทเกิดสิริครับ ภาพจับอยู่ที่ชัยยันลมพันธ์ครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สองครับ พร้อมด้วยตำแหน่งที่สาม ติดเข้ามาแล้วครับกฤษดาจำรุจารีตครับ โอ้ตอนนี้ เหนียวแน่นเหลือเกินครับชัยยันลมพันธ์ไม่เสียครับจังหวะ นำยาวมาเลยครับสำหรับปิยนัทเกิดสิริ ภาพจับอยู่ที่แสงครับจะเสียบวงในชัยยันหรือเปล่ามาเกือบไปครับอีกนิดเดียวครับนี่คือตำแหน่งที่สอง สามและสี่ครับ ชัยยันลมพันธ์นั้นขับขี่รถยามาฮ่านะครับตามมาด้วยรถฮอนด้าของแสงกฤษดาจำรูจารีตครับเอาละครับแสงตีวงนอกออกมาครับ แล้วก็กดเข้าวงในเสียบไปเรียบร้อยครับแล้วก็บานออกไปครับโดนชัยยันลมพันธ์นะครับ ปิดอยู่ไหมครับแสงแสงโอชัยยันลมพันธ์ปิดครับปิดไว้ครับปิดลายไว้ ปิดลายไม่ให้แสงขึ้นครับเอาละครับชัยยันรู้ตัวแล้วครับว่าตอนนี้กำลังแสงเนี่ยแสงกำลังบุกนะฮะตอนนี้รู้ตัวแล้วครับชัยยันปิดครับ ชัยยันปิดวงในอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหตำแหน่งแย่งชิงตำแหน่งที่สองระหว่างยามาฮ่าและฮอนด้าของชัยยันลมพันธ์และแสงกิดาจำรูจารีต เอาละครับ ติดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับว่าชั้นเชิงของแสงกฤษดาจำรูจารีตและชั้นเชิงของชัยยันลมพันธ์นั้นเกมการขับขี่ครับ ในรูปแบบของความถนัดของชัยยันลมพันธ์นั้นค่อนข้างมีมากนะครับเพราะว่าเขาเกิดจากที่นี่จริงๆกับแชมป์ตรงนี้ครับแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เสียบวงในครับสำหรับแสงเสียบไปเรียบร้อยครับ โอ้ช่วงอาศัยการลุยคนของแสงครับมุทะลุเสียบขึ้นมาแล้วก็ชัยยันไม่ยอมครับ โอ้ยอมไหมครับ แต่ขึ้นมาครับโอ้เอาแล้วครับตอนนี้ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่สำหรับ ชัยยันลมพันธ์นะครับ ยังได้อยู่ครับโอ้ความเก๋านี่ใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับชัยยันลมพันธ์และความถนัดในเรื่องในส่วนของพื้นแท็กของการแข่งขันของนครชัยศรีนะครับทุ่งนานครชัยศรีที่ชัยยันลมพันธ์ถนัดจริงๆชัยยันลมพันธ์นั้นปิดลายไว้ตลอดนะครับโอกาสที่แสงจะขึ้นได้ตรงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยครับ ยาวไปเลยทีเดียวนะครับหมายเลขสี่นี่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นถ้าบอกว่าในรถของชัยยันนั้นมองไม่เห็นใจ ปีนัทเกิดสิริแล้วค่อนข้างไกลพอสมควรครับกับรถยามาฮ่าสิงห์อ่างโมดิฟายของหมายเลขสี่ครับเอาละครับชัยยันรู้แก้วครับ เอาชัยยันรู้ใจแล้วครับตอนนี้ปิดวงในไม่ให้แสงขึ้นนะครับในขณะที่กฤษดาจำรูนจารีนี่ อุตส่าห์หาลายเอาไว้นะครับลายไว้แซง ยังไงก็ทำชัยยันลมพันธ์ไม่ได้ครับชัย ชัยยันลมพันธ์นี่โอ้โห เอาเอ้าโอ้ยสะดุดเล็กน้อยครับชัยยันเอาละครับสะดุดตรงนี้มีผลไหม ชัยยันลมพันธ์สะดุดมีผลไหมไม่มีผลครับชัยยันงั้นกดไปได้ต่อครับเรามาดูว่าจะโดนแทงในไหมครับ แสงกฤษดาแทงในไม่ได้ครับเอาละครับชัยยันยังคงยึดหัวไว้ก่อนนะครับกับตำแหน่งที่สอง กับตำแหน่งที่สองครับ เอาแล้วมาแล้วครับแสงโดดตีคู่ไหมเอาไล่ติดเข้ามาครับตีวงนอกอีกครั้งหนึ่งชัยยันกดวงในครับรู้รู้ลายครับเอ้าโดนเสียบแล้วครับเรียบร้อยแล้วชัยยันก็ตัดวงในไม่ทันแล้วครับ แสงกฤษดาขึ้นมาแล้วเอาแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องมองหาหมายเลขสี่แล้วครับถ้าขึ้นมาแบบนี้สำหรับแสงกฤษดาจำรูนจารีต เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เรียบร้อย นอกรอบครับตอนนี้ไล่นอกรอบครับชัยยลนพันธ์นั้นหล่นไปที่สามตำแหน่งที่สี่อภิชัยรุ่งเจริญครับ หมายเลขสิบเอ็ด แต่หมายเลขสี่นี้ไปไกลนะครับเราจะมาดูว่ากฤษดาจำรูนจารีตนะครับจะมองเห็นหมายเลขสี่ไหมเดี๋ยวผมดูระยะห่างนะครับตอนนี้ผมไม่ได้มองที่หมายเลขสี่เลยครับต้องบอกว่าหมายเลขสี่นี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว เต้ยล้มลงอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสามสองสุภาชัยฝักเครือนะครับลงลงไปหน้าหน้าโคศกเลยตรงโคศกนี่ต้องบอกว่าเละจริงๆนะครับโอกาสนี่ลำบากนะครับหมายเลขสี่ยังคงอยู่ครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริ เกือบครึ่งสนามครับ เกือบครึ่งสนามแต่ต้องบอกว่ากองเชียร์แล้วก็ ในส่วนของชุดของทีม เรามาดูเกมการแข่งขันครับ ความระยะห่างตรงนี้แสงกฤษดาจำรูนจารีตจะทำอะไรได้ไหมครับกับหมายเลขสี่ ตอนนี้เดินทางไปครึ่งทางแล้วครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริหมายเลขสี่ครับคุณนักแข่งขุนพลคู่ใจของหังโมดิฟายนะครับเราจะมาดูนะครับว่าสิบนาทีผ่านไปแล้วเนี่ยอีกสิบนาทีเนี่ย จะไหวไหมนะฮะจะต้านทานไหวไหมสำหรับ พลังของมังกรราชบุรีนะฮะ แล้วก็ โอ้โหเลดดากอนนะฮะสำหรับแสงกฤษดาจำรูนจารีตหมายเลขสี่นะครับผ่านหน้าโคศกไปผมเช็คแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านหน้าโคศกไปสำหรับ ค่อนข้างยาว ผมยังไม่เห็นแสงผ่านหน้าโคศกไปนะครับเอาแล้วครับผ่านหน้าโคศกไปแล้วครับ หนึ่งทางตรงครับหนึ่งทางตรงสำหรับแสงแต่ก็ยังมีรถสามคันนะครับอยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเต้ยโออิชิแล้วก็วัฒนกัลยานะครับเป็นรถที่เขาต้องไล่นอกรอบครับ เอาละครับหนึ่งทางตรงตรงนี้ครับสำหรับ ปิยณัฐเกิดสิริครับหนึ่งทางตรงทางฝั่งทิศตะวันตกครับ เกือบครึ่งรอบสนามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหปิยณัฐเกิดสิริ ยกไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้สำหรับแสงกฤษดาจำรูนจารีตนะครับค่อนข้างยาวมาครับ หมายเลขสี่ปิยณัฐเกิดสิริครับ มังกรลาดยาวนครสวรรค์ครับเลดดากอนของเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้แสงกฤษดาจำรูนจารีต โอ้ยังอยู่ข้างหลังเลยฮะ เอาละครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาแล้วมีข้างหน้าอยู่คันเดียวครับ เพิ่งจะมาผ่านผมตรงนี้ครับสำหรับแสงกฤษดาจำรูนจารีตกับตำแหน่งที่สอง เอาละครับมีเต้ยคันเดียวครับที่จะต้องไล่นอกรอบครับที่ขวางหน้า ไม่เป็นไรครับ เรามาดูนะครับ เวลาประมาณอีก ครึ่งทางครับของเกมการแข่งขันในการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ หก กับรถยามาฮ่าสิงห์ห่างโมดิฟายหมายเลขสี่ครับยังคงมาได้ดีครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริครับ แล้วก็ยังคงมาได้ดีครับ ตอนนี้ในจอของเรานะครับจับภาพอยู่ในกลุ่มหลังของแซงกฤษดาจำรูนจารีตครับพยายามรอบนะครับแล้วก็นอกรอบ ในส่วนของเต้ยขึ้นมาแล้วครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดครับ อีกหลายโค้งครับหนึ่งทางตรงแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่ง เหลืออีกแปดนาทีกับอีกสองรอบครับ โอ้ยาวครับหนึ่งช่วงทางตรงของทางฝั่งทิศตะวันตกเลยครับ ถ้าแบบนี้โอกาสสูงนะครับถ้าหากว่าปิยณัฐเกิดสิริไม่ยอมนะที่จะลดคันเร่งลงการรักษาระยะเวลารักษาความเร็วต่อรอบนะครับ ความเร็วต่อรอบของปิยณัฐเกิดสิริน่าจะทำได้ดีครับเราจะมาดูตรงนี้กับยามาฮ่าสิงห์ห่างโมดิฟายของปิยณัฐเกิดสิริครับภาพจับอยู่ที่ปิยณัฐเกิดสิริหมายเลขสี่ มังกรลาดยาวครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริครับ ยังคงทำมาได้ดีครับ โอ้โหต้องบอกว่าชุดนี้ขอบคุณในส่วนของการแข่งขันครับรถจักรยานยนต์ Honda พี ที จี Lubricant ยางรถจักรยานยนต์ใน อาร์ ซี ครับเครื่องดื่มสิงห์โชคอัพ วาย เอส เอส ซานี่ไทยยนต์ครับสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับ
ครับมาคุณพรเทพนั้นบรรยายได้สนุกเหลือเกินนะครับเพราะว่าเกมการแข่งขันนั้นค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับขณะนี้เวลาผ่านไปแล้วสิบสามนาทีเหลืออีกเจ็ดนาทีกับอีกสองรอบสนามเรามาดูครับมังกรลาดยาวกับไอ้รถถังราชบุรีครับตอนนี้กฤษดาจำรูนจารีนั้นเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับแต่เรามองระยะเว้นห่างสำหรับเจ้ากั๊กปีนักเกิดสรีมังกรลาดยาวจะหนีได้ขนาดไหนนะครับมาดูครับเพราะว่าเจ้าแสงนะครับกฤษดาจำนวนจารีนั้นค่อนข้างจะร้อนแรงในช่วงท้ายๆเกมนะครับเจ้ากั๊กปีนักเกิดสิรินั้นจะผ่อนหรือเปล่านะครับ อันดับที่หนึ่งนั้น ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วสิบสี่นาทีครับกั๊กปีนักเกิดสิริครับมังกรลาดยาวจากทีมงานหังโมดิฟายครับนำอยู่นะครับ แม่แฟนคลับทางสนามทางเรียบนั้นก็คอมเมนต์กันมานะครับกั๊กที่หนึ่งกั๊กที่หนึ่งนะครับเราต้องดูกันนะครับว่าเหลือเวลาอีก เจ็ดแปด นาทีนั้นอะไรจะเกิดขึ้นครับคุณพรเทพ
ต้องขอชมนะครับว่าวันนี้นะครับในเกมการแข่งขันน้องได้ซุปเปอร์โค้ชชัยยันลมพันธ์นั้น training ให้กับปิยณัฐเกิดสิริแล้วก็มีการชี้ลายแล้วก็พร้อมกันนั้นนะครับก็ยังเป็นเรียกว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะครับแต่ว่าด้วย สปิริตนะครับของรุ่นพี่นะครับหน้าห่างโมดิฟายก็เคยนะให้การสนับสนุนชัยยันลมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือกับชัยยันลมพันธ์นั้นก็มาติวเข้มนะครับทำให้ชัยยันลมพันธ์นั้นชี้แนะช่องทางนะครับให้กับปิยณัฐเกิดสิรินั้นไปได้ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างยาวจะมีเพียง ปิยณัฐเกิดสิรินะครับต้องมาติดชัยยันอยู่หลายรอบเลยทีเดียวนะครับเราจะมาดูการแข่งขันต่อครับตอนนี้ผ่านหน้าผมไปอีกครั้งหนึ่งครับเอาครับเราจะมาดูว่าหนึ่งช่วงทางตรงหรือเปล่านะครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริ อันนี้ระยะห่างนะครับอ้าว
ประมาณครึ่งสนามนะครับครึ่งสนามที่เว้นระยะห่าง
เอาครับ มาแล้วครับ
สำหรับสำหรับพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับสจโกที่ชมอยู่นะฮะมาตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ มาเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับวันนี้มังกรลาดยาวนั้นทำให้กองเชียร์นะครับโอ้โห สนุกเหลือเกินนะครับ สภาพสนามอย่างนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับโออิชินั้นยังไม่ ยังไม่อยู่ top five นะครับโออิชินะครับพัฒกรปริยาวงศ์สะทรนะครับขึ้นวัฒนกัลยาขึ้นไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับ กักปีนัทเกิดสิริครับมังกรลาดยาวนะครับมังกรลาดยาวเด็กหนุ่มจากนครสวรรค์เอ้าหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งครับชัยยาลมพันล้มลงไปนะครับชัยยาลมพันล้มลงไปครับซุปเปอร์โค้ชของเรานะครับ
อ้าว อ้าวเก้าสามแซงขึ้นมาเลยครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับ
พานุพงศ์สมสวัสดิ์ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วนะครับ
เอาละครับชัยยันหล่นลงไปอีกหนึ่งตำแหน่ง
พานุพงศ์สมสวัสดิ์อยู่อันดับที่สาม
แล้วก็ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งครับ เอาละครับ ชัยยันนี่เสียตำแหน่งไปเยอะครับ เรามาดูนะครับตำแหน่งหลังๆนี่เราอาจจะเช็คไม่ได้ครับ ชัยยันลุกมาแล้วครับ คนละรอบน่าจะคนละรอบกับเต้ยหรือเปล่านะครับเรามาดูครับเหลือเวลาอีกสามนาทีเท่านั้นครับอีกสองรอบ ตอนนี้ยังเป็นหมายเลขสี่ครับปีนัทเกิดสิริจากยามาฮ่าสิงห์หังโมดิฟายตามด้วยแสงกฤษดาจำรูนจารีตครับ แสงกฤษดาจำรูนจารีตจาก เอ พี Honda พี ที ที ลูบิแคน ดี ไอ ดี วาย เอ เดชช็อปเอสมอเตอร์จันทบุรีครับ อยู่ตำแหน่งที่สองครับตำแหน่งที่สามนั้นก็เป็นพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับหมายเลขเก้าสิบสามนะครับตำแหน่งที่สี่ชัยลมพันธ์ตำแหน่งที่ห้าพรเทพแย้มศรีบัวครับ ส่วนตำแหน่งที่หกนั้นน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งครับสองเต้ยนะครับ เดี๋ยวขอยืนยันว่ายังไม่แน่นอนนะครับที่หกนั้นเต้ยที่เจ็ดนะครับอภิชัยที่แปดโอชิแล้วก็ที่เก้าวัฒนกัลยาครับตำแหน่งด้านหลังนี่อาจจะไม่ขอยืนยันนะครับเดี๋ยวเราจะมี ในการจับเวลานะครับในการจับเวลาแล้วก็จับผลตำแหน่งด้วย
อ่ะ ครับตอนนี้นะครับเจ้ากั๊กนะครับมังกรลาดยาวนะครับติดรถนอกรอบนะครับทำให้ช้าไปนิดนึงส่วนเจ้าแสงนั้นก็ไล่มาห่างๆนะครับไล่มาห่างๆป้าตอนนี้กั๊กปิยนัทเกิดสิริมังกรลาดยาวอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเป็นของเจ้าแสงกิตดาจำนวนจารีตอันดับที่สามเป็นของพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับ อันดับที่สามเป็นของพานุพงศ์สมสวัสดิ์และอันดับที่สี่เป็นของชัยยันลมพันธ์ อันดับที่ห้าพันเทพแย้มศรีบัวหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรายังสับสนอยู่ขออภัยนะครับแต่ที่แน่ๆที่หนึ่งนั้นเป็นของเจ้ากั๊กครับปิยนัทเกิดสิริครับ เจ้ากั๊กปิยนัทเกิดสิริมังกรลาดยาวครับวันนี้
ถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าสามนาทีกับอีกสองรอบนี่จะนับเป็นห้ารอบนี่ตอนนี้ระยะชิดของ แสงกฤษดาจำรูจารีนะครับจากทางตรงหนึ่งทางตรงตอนนี้ล่นมาเกือบจะเหลือครึ่งครึ่งทางตรงแล้วนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าแสงกฤษดาจำรูนจารีนะครับจะพยายามไล่ปิยณัฐเกิดสิรินะครับ ตอนนี้ระยะห่างของกฤษดาจำรูนจารีนะครับเริ่มติดมาแล้วนะครับเอาละครับเริ่มมองเห็นหลังกันแล้วนะครับจากหนึ่งทางตรงตอนนี้นะเราจะมาวัดดูอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแสงตอนนี้นะครับเอาละครับเรามานับนะฮะ ปิยณัฐเกิดสิริไปที่จำทางฝั่งโน้นแสงอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เกือบครึ่งทางตรงแล้วครับเกือบครึ่งทางตรงแล้ว
เอาละครับรอบนี้เกือบครึ่งทางนะครับท่านผู้ชมครับมังกรลาดยาวครับเจ้ากั๊กปีนัทเกิดสิริหนีไปได้อีกหนึ่งระยะแล้วนะครับส่วนเจ้าแซงนะครับไอ้รถถังจากจังหวัดราชบุรีนั้นพยายามอยู่ที่สุดเลยนะครับพยายามเต็มที่แล้วนะครับ มาสภาพสนามอย่างนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเหลืออีกไม่กี่รอบสนามนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ทางบ้านนะครับ โอ้โหทั้งนี้คอมเมนต์กันมาทั้งสี่ทั้งสิบเจ็ดทั้งเก้าสิบสามนะครับโอ้เชียร์กันมาเยอะแยะเลยครับ
เอาละครับตอนนี้แซงเริ่มหันมองแล้วนะครับ อ่าก็เหมือนว่าแซงไม่เร่งเท่าไหร่นะครับ กับระยะทางหนึ่งทางตรงนี่
เราดูแล้วแซงไม่บวกแล้ว
แซงไม่บวกครับ
แซงไม่เอาแล้วนะครับเราดูการขับขี่ของแซงนะครับตอนนี้แซงไม่เอาแล้วนะครับลดคันเร่งแล้ว ลดคันเร่งแล้วนะครับทีนี้จะไงครับว่าเจ้ากั๊กมังกรลาดยาวนั้นจะประคับประคองได้ขนาดไหนนะครับคุณพรเทพ
อ่า ระยะยืดออกไปอีกนิดครับตอนนี้เหมือนแซงไม่บวกแล้วนะครับเหมือนแซงไม่บวกแล้วตอนนี้เหมือนแซงไม่บวกแล้วครับระยะทางตรงยืดออกไปอีกนิดนึงครับป้ายสองรอบกำลังจะยกให้กับ หมายเลขสี่ปิยณัฐเกิดสิริครับยกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ยกขึ้นมาแล้วครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ปิยณัฐเกิดสิริครับ จะยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองอย่างเหนียวแน่นหรือเปล่าครับอีกสองรอบเท่านั้น มาแล้วครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริครับแซงเหมือนไม่เอาแล้วนะครับ เราดูแล้ว
เราดูขับขี่ครับคุณพรเทพครับว่าแสงกิตราจำรูจารีตน่าจะพอใจกับผลงานอันดับที่สองแล้วนะครับเพราะว่าถ้าบวกไปเกิดล้มลงไปคะแนนจะหายนะฮะก็ต้องรักษาคะแนนอันดับที่สองไว้นะครับก็คะแนนต่างกันก็ไม่น่าเกิน สามถึงสี่ คะแนนนะครับสำหรับเจ้ากัฟกับเจ้าแซงนะครับปีนัทเกิดสิริกับ
และ
กิตราจำรูจารีครับคุณพรเทพ
ในเกมการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda พี ที ที Lubricant เครื่องดื่มสิงห์ โชคอัพ ไอ เอส เอส ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ครับมอเตอร์สปอร์ตทีวีสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตซานี่ไทยยนต์กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยและขอบคุณสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ เรากลับมาดูในจอของเราครับยังคงเห็นเป็นผู้นำครับกับมังกรลาดยาวนครสวรรค์หมายเลขสี่นะครับปิยณัฐเกิดสิริครับ อ่าอีกรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิริครับ อีกระยะทางไม่ไกลแล้วนะครับโอ้กองเชียร์ชุดใหญ่เนี่ยร้องกันเสียงหลงครับ สำหรับแซงตอนนี้ก็ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วครับแสงไม่เอาแล้วนะครับก็ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ ใดๆนะครับแชมป์สนามนี้นะครับน่าจะเป็นของมังกรลาดยาวครับเจ้ากั๊กปิยนัทเกิดสิรินะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้กรรมการธงของเราหยิบธงหมากลุกขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะโบกให้กับหมายเลขสี่ปีนัทเกิดสิริจากยามาฮ่าห่างโมดิฟายยาน้ำรัฐพลสานีไทยนช้างฟาร์มครับเอาแล้วครับยกขึ้นมาแล้วครับและตีให้กับหมายเลขสี่ครับปีนัทเกิดสิริยามาฮ่าสิงห์ห่างโมดิฟายครับ เข้าเส้นไปเรียบร้อยครับและตำแหน่งที่สองครับตามมาห่างๆนะครับ ตอนนั้นก็คงต้องตีให้หมดนะครับตามมาห่างๆสำหรับหมายเลขสิบเจ็ด นะครับตามหมายเลขสิบเจ็ดสำหรับ แสงกฤษดาจำรูนจารี นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามเรามาดูนะครับว่าพานุพงศ์สมสวรรค์นั้นจะเป็นอย่างไรตามที่ผมได้เช็คมานะครับ และตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นอย่างไรนะครับชัยยันแล้วก็ตามมาด้วย ตำแหน่งต่างๆเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการจะออกมาตาม สำหรับทานปอนเดอร์การจับเวลาตรงนี้ด้วยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมไปพบกับผู้ทำรายการเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงพิธีมอบรางวัลและโชว์โฉมหน้าของผู้ชนะ top five ห้าอันดับครับคู่เดียวครับ กลับมาพบกับ Motorsport ที วี ครับและแฟนๆเพจของ FMSCT Thailand Supercross and Road Racing ครับและในนี่คือสภาพรถของปิยณัฐเกิดสิรินะครับมีผลเลยนะฮะกับการแข่งขันในวันนี้ต้องบอกว่าคะแนนสะสมของปิยณัฐเกิดสิริจากการแข่งขันที่ผ่านมานั้นก็เข้าอันดับหนึ่งมาหนึ่งครั้งเข้าอันดับสอง สองครั้งเข้าอันดับสาม หนึ่งครั้งแล้วก็เข้าอันดับห้า หนึ่งครั้งเนี่ย
ครับ
ขยับมาหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับแสงกฤษดาจำรุนจารีตซึ่งเข้าอันดับที่หนึ่งมาสองครั้งนะครับเข้าอันดับที่สอง
คะแนนเท่ากัน
หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็เข้าอันดับที่สาม หนึ่งครั้งแล้วก็อันดับที่ห้า หนึ่งครั้ง เป็นเหมือนกันเลย
คะแนนปีนี้นะฮะต้องยอมรับนะครับว่าเสียวทั้งคู่เลยนะครับระหว่างหมายเลขสี่และหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผลสรุปนะครับจากหกสนามที่ผ่านมานั้นคะแนนเท่ากันเลยนะครับ
ครับผม
หนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้ววันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ติดตามชมที่อยู่ทางบ้านทางเพจ Facebook เรียกว่าคอมเมนต์กันมาหมายเลขสี่หมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขเก้าสิบสามเรียกว่าฟาดฟันกันมาสภาพสนามที่มีโคลนอย่างนี้นะฮะคุณมรเทพ
ครับผมก็ต้องชื่นชมนะครับนักแข่งสองคนนี้สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็ต้องบอกว่ามีการวางแผนของทั้งในส่วนของโค้ชของ
ครับ
ผู้จัดการทีมนะครับ
ฮะ
เราก็บอกว่าส่วนแซงนั้นก็มีโค้ชของตัวเองแล้วก็สำหรับกั๊กนั้นก็มีโค้ชของตัวเองเหมือนกันแล้วก็เพิ่งจะมีสนามนี้เองด้วยเฮียหังนี่
ซุปเปอร์โค้ช
เฮียหังนี่แบบขอมาเลยนะฮะ
ครับขอร้องมาเลยให้มาเทรนนิดนึงครับส่วน
ขุนพลคู่ใจจริงๆแล้วก็ ก็แปลกตาขึ้นมาเลยนะครับจากสนามที่แล้วนะฮะท่านในในตรงนี้หมายเลขเก้าสิบสามนะครับก็ขยับมาเป็นตำแหน่งที่สามซึ่งก็ผิดคาดนะครับถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บจากสนามที่แล้วนั้นก็ยังสามารถทำมาได้ดี
ท่านนายก ฮะพานุพงศ์ ครับวันนี้พานุพงศ์สมสวัสดิ์นั้นนะครับก็ใช้สภาพร่างกายเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนื่องจากว่า พายุเข้าสนามของเราปรับแล้วปรับอีกนะครับทำให้โคลนนั้นค่อนข้างจะเยอะ แล้วนักแข่งนะครับที่ตำแหน่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีเราบรรยายเนี่ยอาจจะสับสนด้วยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเบอร์เนี่ยเรามองไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วดูจากจอทีวีนะครับรถเปื้อนโคลนทำให้มองไม่เห็นจะเห็นแต่ผู้นำนะครับ แล้วก็แฟนคลับวันนี้มาจากนนทบุรีก็เยอะนะฮะมาเชียร์เจ้ากั๊กปิยนัทเกิดสิรินะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ แล้ววันนี้น้องเพชรนะฮะน้องเพชรไปไหนฮะโอ้โหวันนี้สู้ใจขาดเลย เรียกว่าป๋าเจ๋งมาควบคุมด้วยนะฮะคุณพรเทพครับ
ครับผมในการมอบรางวัลครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณประกิตจงสวัสดิ์จากบริษัทเอพีฮอนด้าครับเดินทางมาลำบากไหมฮะ เข้าลำบากแต่ว่าโอเคเดินเข้ามาได้นะฮะตรงนี้ครับเรียนเชิญคุณประกิตยงสวัสดิ์จากเอพีฮอนด้าครับมอบตำแหน่งที่ห้าให้กับซูเปอร์โค้ชของเราครับชัยยันโรมพันธ์ฮันเตอร์มอเตอร์สปอร์ตชัยยันเอมิแคนทีมใช้รถยามาฮ่าครับ โอ้โหสู้สุดใจเหมือนกันนะครับสำหรับซูเปอร์โค้ชพร้อมเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับและตำแหน่งที่สี่นะครับ สำหรับอภิชัยรุ่งเจริญ พี เอ็น เอส Steel ป่าเจ๋งเจหมูเดิร์ดช็อปกัสสิงห์บุรีครับ และก็เงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สุดยอดครับน้องเพชรวันนี้ทำได้สุดยอดนะครับ Honda ครับ
และอีกคนหนึ่งครับวันนี้นะครับจากบาดเจ็บสนามที่แล้วแต่สนามนี้กลับทำได้ดีสำหรับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับตำแหน่งที่สามครับสจโกเรืองน้ำตาลสหเรืองจมลมมรคอสมุกดาหารดิวโมดิฟายสสนิคมสกลนครครับ มีทางอย่างรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ครับและเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ และมาที่ตำแหน่งรองชนะเลิศตรงนี้ต้องบอกว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ต้อง save ตัวเองไว้ที่สุดสำหรับกฤษดาจำรุนจารีตครับ เอพีฮอนด้า พี ที ที ลูบิแคน ดี ดี วาย เอส เอส เดิร์ทช็อป เอสมอเตอร์จันทบุรีราชบุรีครับ
สู้จริงๆนะครับไอ้รถถังจากจังหวัดราชบุรีวันนี้สู้จริงๆนะฮะ
กับเงินรางวัลอีก สองหมื่น บาท กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับแล้วก็ตอนนี้ครับเราจะมาร่วมแสดงความยินดีกับที่ทุกคนรอคอยตีเสมอหนึ่งร้อยคะแนนสำหรับ กักปิยนัทเกิดสิริครับ ยามาฮ่าหังโมดิฟายยาน้ำระดมพลซานี่ทยนช้างฟาร์มนะครับท่านนายกสมาคมของเรามอบเงินรางวัลครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ และนอกจากนั้นครับมีรางวัลเลดเพจให้กับคุณสมศักดิ์พรสิริเชิดครับเฮียหังโมดิฟายเลดเพจครับ ก็ต้องรบกวนท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยได้กล่าวนะครับ แสดงความยินดีกับนักแข่งที่นะครับ สู้กันมาอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนหลาย ๆ คนนั้นไม่ยืนอันดับ แต่ก็มีโอกาสในสนามหน้าเชิญครับท่านครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะ เกมการแข่งขันนะเรา แข่งรถ หรือเรียกแข่งกีฬาอะไรก็แต่นะครับ ทุกสภาวะ ทุกอากาศนะครับ ทุกพื้นผิวเราต้องทำให้ได้ เวลาเราไปแข่งต่างประเทศนะฮะ สนามที่หนักยากกว่านี้มีอีกเยอะนะฮะก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เรามี race plate ให้นะฮะให้กับผู้จัดการทีมด้วยคงจะชี้แจงนิดนึงนะครับ จากท่านผู้จัดการกองทุน